แม่ไป ไปดูก่อนเลย ไปไหน
คนหลวงพ่ออำเภอมาเป็นประธานจุดลูกหมูเนี่ย นี่เชิญหลวงพ่อ ไอ้ล่ะพระสวดอาไฟอยู่ไหน นี่ลูกมันนั่งอยู่รถนั่งเก้าอี้นี่ เอาเล็ก
ไปหนุ่มหนูเด้อ
นั่งให้ล่ะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สลาธรรมาอัปสรา พยา ตาทะ กัตเม กุศล ยสัสสมะ อาวจรังกุศลังเตจะโอปะ โหติโส นาสตา ตังญาณ สัพ ตุ ปารามานังวา
พัดอยู่ไปให้หน้าแล้วคือกันเด้อ
ตา มานังวาคันธารามานังวารสารังมนังวาพุทธาปารามานังวาธรรมารามานังวายังยังวาปนราปาตัสสะ สมัยเย โห ติอเวเกโห โหติโย ปาปนตัสสเมสมัยเยอัญเยปิอาจิกเกตสัง นาอโรติโนธัมมาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธารูปาขันโทเว
มันปลิว
ขันโท สัญญาขันโท
เปลวที่มันปลิวไปเนี่ย
สัง ขันโทเวญญา
หลีกไปเลยหลีกทางที่เปลวไปมันจะไปเขาเพื่อนเจ้าเลย
ณ ขันโท สัตต ส มุ
หลีกเปลวไป
ตัวปาขันโทยังเกียรติโร ปะ ติตานัสปะจุ
โอ้ยไฟบอกแห้งดังคือบ่เสียดเนี่ย
วา
ไฟบอกแห้งมันยังบ่เสียดอยู่เบิดได้คงไม่แถวนี่ คงไม่ตายบ่ได้เนี่ย ไฟเบิกที่ไปอยู่ไปทางไหหน้าคนนั้นเดี๋ยวไฟไปแล้วคน ไฟไปแล้วคน
กาจา
โอ้ย ผลไฟเปี้ยวไปหัวเจ้าล่ะ
ยังโมจาติโยสังคันโต สังฆโห สังฆโหสังฆอิเตนะสังฆอิกัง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 สังฆโยโหเวนะ โตสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยนะ สังฆอิกา ปัญญาติ ปัญญาปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติ
โอเคพนันไฟบางทียัง เกี่ยวฟาดกันเนี่ย
ปัญญา ติโพธลปัญญาติเกียตาวตาโพธลานังโพธลปัญญาติสมัยวิโมโตสมัยวิโมตปะโต ธรรมโมอโตธรรมโมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเจตนาปังโพนโยรัตนาปังโพโตโตกโนโอตระโพขโยปะโตอภโยปะโตสังฆาปโตอภังภาคปโตนิยโต อนิยโตปฏิปันนโตปเวสิโตอะระหะ อะระหะตายปฏิปันโน โลภโล ภลาปันติ ปฏิกาตปรมาเตนาติอาปันตายโย ติกาโตปรมาโตตโตโตโอ โลกุตระ ตาติสติกาตปรมาเตนาตินาเหว ปันตาเทหะ นาอิเนตา หันติโว ปร ปร ปาติสาติกาตปรมาเต เทนวตาเรวตาเปโยสัจจิกันโตปรมาโตจโตโสโกสโรอุปราปติสัจจิกัสสปรมาเทสาติเมธา เยเกติกุศล ธัมมาสัพเพเตกุศลโม ลาเทวาปนกุศลโม ลาสัพเพเตธัมมากุศลเยเกติกุศล ธัมมาสัพเพเตกุศลโมเลนะเกตโมลาสัพเพ เทวาปนกุศลโมเลนะเกตโมลาสัพเพเตธัมมากุศล เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอา ชา ตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยจานปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาสิปัจจโยนาติปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน โอปัญญิตวานิโรจันติเอสังโฆปัสสโมสุโขสัพเพสตามรันติจามาริสุจามาริอเร ตาเทวหังมาริสามินัตถิเมเอตัสสังสโย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปต นังคิปเมปสมิทตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเต วันตรายโย ที อายุโก วิวาทนสิเพียงสเนจังวุฒาปจายโนจัน โลธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง อาลังอัตสิเมอากาสิเมยติมิตัง สัพเพ ตาจาบุเพกตมนุสรังนาอิกุณังวะ วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตันนัมมัตตายะเอวังปิตันติยาตโยอายัญญโตตัน ทินาสังฆามิสุปฏิทิตาติคารตังอิตายะสัทธานาโสอุปกัมปติโสยาติตัง ยังนิตาสิโตเปตานาปุจาจักตาอุลาลาภรัญจวิโกธรรมโนปะ ตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปังอันเตภวตุสัพพมังคลังลังอันตุสัพพเต สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังอันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังอันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
แล้วเรา ไปหาเบิ่งหมอลำบัดมายืนเบิ่งอยู่นี่กูหมอลำ หมอลำเล่นเด้อบ่ต้องหาบัดเล่นรถหมอลำ ผู้สีดรถดับเพลิงก็ให้แต่บอกสีดน้ำก็ดี แท่งทีมันพอสีดจะไฟลุกที่แหลกใช่ไหมสีดละละอองไฟมันปลิวไปแล้วไปถึงเรื่องถึงเพื่อนนั่นจ้ะ มาบอกกับว่าสิขนาดสอบมาจะเป็น ต้องส่งไปลงไปพวกดับเพลิง